สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ป้าอ้อยก็มาแบ่งปันบอนซี่เหมือนเดิมเนาะวันนี้ ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่ที่ป้าอ้อยพาดชิ้นไว้บ้าง มีมาบ้างแล้วก็เป็นต้นเก้าบ้าง เราก็มาแบ่งปันกันวันนี้ วันนี้ก็จะมี มาเหมือนเดิม เราจะมีอะไรกันบ้างเราก็มาดูกัน มาเริ่มจาก เดี๋ยวเอากระถางที่หนึ่งก่อน กระถางที่หนึ่งอันนี้คือหนุมานออกศึก ออกศึกอันนี้130 บาทนะจ๊ะ มีซ่องต้นแม่ มีซ่องต้นแม่เลย ออกศึก100 บาท นี่เนาะ เอ้ย130หนุมานออกศึก100 บาท130 บาทจะหนุมานออกศึก130 <coughs> และนี่ก็ถวายแว่น ถวายแว่นนี่มีซ่องต้นแม่ นี่ซ่องต้นแม่ถวายแว่น อันนี้ป้าอ้อยข้อที่100 บาท ถวายแว่น ได้ปะที่ข้อดูป้ายก่อนนะ100 บาทใช่100ถวายแว่น100 บาท ซ่องต้นนะจ๊ะเป็นบอนเก่าเนาะถวายแว่น แล้วก็ อันนี้ เจ้าพลักษ์ดิศราชนี่มีซ่องต้น อันนี้เป็นบอนเก้าห้ายาก130 บาท เจ้าพลักษ์ดิศราช มีซ่องต้น130มันเป็นบอนเก้านะจ๊ะเจ้าพลักษ์ดิศราชเนี่ยเอาไว้สะสมกันเถอะจ้ะมันสวยดีแก่เป็นบอนใบยาวบอนใบยาว บอนเก่า ต่อไปอันนี้ เพชรพันล้าน เพชรพันล้านนี่ อันนี้เป็นหัวเดียวนะน่าจะหัวเดียวนะมีซ้ำต้นแม่หนึ่งต้นลูก100 บาทจ้ะ เพชรพันล้าน100 บาท เพชรพันล้าน100 บาทนี่นะจ๊ะ ต่อไป อันเนี้ย ป้าอ้อยก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรบอนเก้า สุโขทัยปะวะ น่าจะสุโขทัยเพราะป้าอ้อยเคยมีนึกออกแหละ ใช่ไหมมันยุบแล้วมันก็โพ่เนี่ยผิดถูกไม่รู้นะ บอนเก้าก็ จำชื่อไม่ได้เนี่ยน่าจะเป็นสุโขทัย สุโขทัยหรือพิษณุโลกพิษณุโลกจะกัดซี่เขี้ยวใบย่างอันนี้น่าจะเป็นสุโขทัย อุ้ยชิเมจะได้กินบีเลย เนี่ยสุโขทัยเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนี่ไงนี่ไงให้ดูซี่ เห็นปะ ผิดถูกก็ไม่ว่ากันแต่ป้าอ้อยเคยมีไงมันยุบแล้วมันโพ่ป้าอ้อยก็เลยไม่รู้เนี่ยเขียนบอลเก้ามาไล่ลบเลย ป้าอ้อยข้อเขียนว่าสุโขทัยผิดถูกไม่รู้นะแล้วพี่ป้านาอาไปดูเองแต่ป้าอ้อยเคยมีนึกไม่ออกนี่แหละ130จ้ะมันยุบแล้วมันโพ่ไง นึกไม่ออกเนี่ยเพิ่งนั่งนึกออกพอดีนี้แหละมันมีสุโขทัยกับ พิษณุโลก เนี่ยป้าอ้อยว่าน่าจะเป็นสุโขทัย พอป้าอ้อยมี พิษณุโลกใบจะสีเขียวกว่านี้จะคล้ายๆอัศกรรมอ่ะ มันจะเป็นเขี้ยวอันแดงอันนี้มันออกสีเขียวเลือบแดงชมพูส้มประมาณนั้นไม่มีหูใต้ใบนะ นี่นะจ๊ะ130แต่บอกได้เลยว่าสีสวยเลยหรือเท้าไอเล็กวะ <laughs> มันเยอะจัง แล้วมันอยู่พอกันแล้วยายก็ใส่หัวรวมกันเพราะไอ้นึกไม่ออกอะถ้าบอลมีชื่อแน่นอน อันนี้ไก่ทอง130นี่ก็บอล95ยักษ์นะจ๊ะไก่ทอง130 บาท ไก่ทองมีแม่กับลูกนะมีลูกกับแม่ ต่อไป ขันจมูก อันนี้พระยาพันวัง พันวังนี่ก็130 บาทนะจ๊ะพันวังเดี๋ยวเอาถาดก่อน โอ้ยน้ำหก พระยาพันวัง130 บาทมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางนะจ๊ะซ่องต้นนี่130 บาทพระยาพันวัง ต่อไป อันนี้ก็ เจ้าพญายมราชมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางนี่ หนึ่งเจ้าพญาก็130จ้ะ130แล้วก็ ยักษ์เบญจกายเบญจกายหน้าแดงนะจะห้ายักษ์130 บาทจะเบญจกายหน้าแดง ต่อไปจะเป็นบอนซี่ที่ป้าอ้อยผ้าชินไว้นะจ๊ะนี่ กระถางที่หนึ่งอันนี้เป็นบอนซี่ที่ผ้าชินเองก็อายุก็จะประมาณ3 เดือน เพิ่งเริ่มซ้ำหัวนะจ๊ะแต่ไม่ใช่ ทั่วงอกนะจ๊ะอันนี้รัศมีเงินมีซ่องต้นพอป้าอ้อยผ้าเองป้าอ้อยใส่ซ่องต้นเลย และด่างทุกใบด่างสวย อันนี้ข้อที่70 บาทรัศมีเงิน ผ้าเองจะเท่ากับต้นละ35 บาทนั่นแหละ70 บาท เอาก็ป้าอ้อยว่าจะแบบปลูกให้มันเป็นกอๆไง ใส่ซ่องต้นมั้งซ้ำต้นมั้งผ้าเองไม่เป็นไรรัศมีเงินป้าอ้อยผ้าแล้วจะบอกว่าค่ายได้เยอะมากเลยนะ ไม่ใช่ได้ไล่ต้นอ่ะไม่ใช่ว่าได้เยอะได้เป็นเงินได้ไล่ต้นแล้วป้าอ้อยผ้าออกมาเนี่ยด่างทุกใบด่างสวยด้วย เนี่ยเริ่มแก่แล้วเป็นสีชมพูหมดแล้วนะนี่ พอมาประมาณ4 เดือน5 เดือนแล้ว เพิ่งเริ่มสร้างหัว เพิ่งจะมาใส่กระถาง5 นิ้วได้สักครึ่งเดือนนะมั้ง <laughs> มัน รอดินพี่ป้านามันไม่ได้รออะไรเลย อันนี้ก็คือลูกไม้ป้าอ้อยนี่แหละนี่ลูกไม้ป้าอ้อยนี่เนาะ นี่ใบด่างใบอันนี้มีแม่และลูกแล้วเนี่ย อันนี้ป้าอ้อยข้อที่80 บาท ลูกไม้เดี๋ยวป้าอ้อยจะตั้งชื่อของป้าอ้อยก่อนชื่อลอยเดี๋ยวให้นึกก่อนนะ ว่าชื่ออะไรไม่รู้แต่เขียนชื่อไว้ก่อนลูกไม้ป้าอ้อยเนี่ย80 บาท ด่างสวยนะจ๊ะจะบอกให้เป็นทรงใบไทยนี่ ด่างเรื่องเห็นไหมด่างเรื่องด่างข้าวมีทุกซี่เนี่ย เดี๋ยวเขาจะพัดใบกันไปพัดใบกันมา80 บาท ชายชนนี่ป้าอ้อยก็ผ้าเองชิ้นผ้า อันนี้มันจะมีต้นเดียวนี่ ป้ายแดงแดงทุกใบนะนี่แดงทุกใบนะจ๊ะซึ่งป้ายน้อยกับป้ายหนานี่พอใบไม้ป้ายครึ่งนึงเลย ชายชนนี่เอา50 บาท ชายชน ชิ้นผ้านะชิ้นผ้าป้าอ้อยเองนะ บอนเพิ่งเริ่มสร้างหัวนะยังไม่มีหัวนะจ๊ะกำลังมีนะจ๊ะนี่บอกให้ฟังพอเป็นบอนชิ้นผ้าป้าอ้อย เนี่ยผ้ารุ่นเดียวกับรัศมีเงินแหละนี่พญาห้อง พญาห้องก็มีซ่องต้นให้ดูแล้วแดงเป๊ะเลย ผ้ามาเองกับมือซ่องต้นนี่ป้าอ้อยก็ข้อที่70 บาทพญาห้องพญาห้องข้อ80ดีกว่า มันห้ายากมันทำยากอยู่ เนี่ยแดงแป๊ดเลยเห็นปะมีหู้ใต้ใบทุกอันมีซ่องต้น80 บาท พญาห้อง พอป้าอ้อยจะใส่ซ่องต้นป้าอ้อยไม่ค่อยใส่ต้นเดียวละถ้าต้นเดียวนั้นจะเป็นแบบที่ห้ายากหน่อยนี่พญาห้อง80 บาท ชิ้นผ้านะจ๊ะมันเป็นชิ้นผ้าป้าอ้อยเอง ต่อไป อันนี้ ท่าจีนเพื่อนๆเนี่ย ท่าจีนหรือที่เข้าค่ายในหนามเผาลงกาสมัยก็แหละแต่ป้าอ้อยนี่ผ้าออกมานี่เห็นปะ ยังไงก็บอนเก้าพี่ป้านาอานี่ฮาร์ปด้วย ท่าจีน ท่าจีนนี่ป้าอ้อยข้อที่70 บาทเหมือนกันซ่องต้น ท่าจีน70 บาท ท่าจีน เราไม่ต้องมาเผาลงกงเผาลงกาหรอกเราเอาท่าจีนตามชื่อเก้าเข้าไปเลยนี่ พอป้าอ้อยได้มาในนามเผาลงกาตอนนั้นแต่จริงๆแล้วก็คือท่าจีนนี่ชิ้นผ้าอันนี้ไม้มีหัวแล้วอันนี้จะผ้าก้อนพวกนั้นเนี่ย ดูดิฮาร์ปมาเลย ทรงใบหนุมานแหละ มีเม็ดที่ข้าวด้วยนะของป้าอ้อยอ่ะมีเม็ดมันออกซึกเลย ต่อไปอันนี้เพชรมณฑลเพชรมณฑลนี่80 บาท เพชรมณฑล หมายแยกนอกจะ80 บาท ต่อไปอันนี้ซับพูนพ่นอันนี้ซับพูนพ่นนะเรื่องนะ แต่มันยังไม่เรื่องมันมีนะเรื่องกับนะแดง <laughs> อันนี้เอา50 บาทพอ เดี๋ยวเพราะว่าอันนี้มันเรื่องน้อยเดี๋ยวมันก็มาเองเนี่ย ช่วงนี้ไอ้เรื่องเยอะมันให้ไปแล้ว ซับพูนพ่นเอา50 บาท ไม้ผ้าป้าอ้อยเองมันจะมีหน้าเรื่องหน้าแดงอันนี้50 บาทสับพูนพ้น ต่อไปเลกาซี่ เลกาซี่อันนี้มีซ่องต้นนะจ๊ะเลกาซี่นี่80 บาทเลกาซี่80 บาท อึ๊บ ต่อไป อันนี้ก็คือสุวรรณภูมิเนี่ยชิ้นผ้า สุวรรณภูมิอันนี้ป้าอ้อยข้อที่60 บาทเพื่อนสุวรรณภูมิบอนเก้านะจ๊ะสุวรรณภูมิเนี่ยไม่รู้ว่าตับอะไรตับประตูปะ ตับอะไรสักอย่าง สุวรรณภูมิ80 เอ้ย60 บาท สุวรรณภูมิ60 บาท นี่นะจ๊ะสุวรรณภูมิ60 บาท ต่อไป อันนี้ บางใหญ่หรือซ่องฟังโค้งว่า <laughs> เดี๋ยวก็ ป้าอ้อยว่ามันจะเป็นซ่องฟังโค้งพอป้าอ้อยผ้าไว้ ก็บางใหญ่อ่ะป้าอ้อยจำไม่ได้อ่ะ จะเขียนว่าบางใหญ่ได้ไหมบางใหญ่กับซ่องฟังโค้งมันการแดงนะ บางใหญ่มันการสีอะไรบางใหญ่มันการสีเขียวบอกว่ามันน่าจะเป็นซ่องฟังโค้งเลยเนี่ย ถ้าผิดล่ะทำไงล่ะเพราะว่าป้าอ้อยผ้าไว้ คู่กันแต่ปลายไม่ได้ใส่ไงมั่นใจตอนนั้นลืมด้วยแหละ บางใหญ่การสีอะไร สีดำ หรือสีเขียวแต่ซ่องฟังโค้งจำได้มันการแดงอันเนี้ยเพราะว่าซ่องฟังโค้งเม็ดก็ผิดกันเนาะเนี่ย ซ่องฟังโค้ง ผิดถ้าผิดก็บางใหญ่อ่ะพี่ป้านะอ่ะไม่ว่ากันนะ ซ่องฟังแต่ถ้าเกิดคุ้มทองก็ผ้าคุ้มทองอาการดำ แต่โอ้แต่ละอย่างโคตรมั่ว เอาอันนี้แหละปออ้อยว่าซ่องฟังโค้งไม่ผิดหรอกซ่องฟังโค้งปออ้อยข้อที่60 บาทนี่เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ซ่องฟังโค้งแดงมีซ่องฟังโค้งเขี้ยวอีกนะ ซ่องฟังโค้งเขี้ยว <coughs> ผ้าเป็นชิ้นไว้3 เดือนอะเพิ่งจะขึ้น ซ่องฟังโค้ง ถ้าผิดก็เป็นบางใหญ่นะพี่ป้านะอาอย่ามาว่ากันเด้อ60 บาทซ่องฟังโค้ง พอป้าอ้อยจำไม่ได้จริงๆนี่ผ้าไว้ทั้งคู่เลยแต่ไม่รู้อันไหน แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคุ้มทองด้วยนะที่ผ้าไว้อะแต่ ไม่ขึ้นไม่รู้เหมือนกัน อันนี้จอมทัพ จอมทัพจอมทัพนี่50 บาท นี่จอมทัพ จอมทัพเป็นบอลสวยโตแล้วใบใหญ่สวย50 บาท แก่แล้วมีหู้ใต้ใบนะจ๊ะจอมทัพเนี่ยบอกได้เลย50 บาทจอมทัพ ต่อไป อันเนี้ย ไม่รู้ชื่ออะไรเลย เนี่ย จำไม่ได้ แดง แดงสุริยนต์ไหม มันมีแดง ใช่ปะไม่ใช่ ไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้ไม่กล้าฟันธง แดงอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้เอา50 บาทจำชื่อไม่ได้อะ จำชื่อไม่ได้50 บาท ปอยจะบอกว่ามันแดงแป๊ะๆเลยตอนนี้ นี่50 บาท จำชื่อไม่ได้ ต่อไป อันนี้ไก่สุพรรณ ไก่สุพรรณ ไก่สุพรรณก็50 บาท แตกแล้วหัว ไก่สุพรรณ50 บาท นี่ไก่สุพรรณมันจะหมดแล้วนะไก่สุพรรณเนี่ย เหลือซ่องต้นเองมั้ง ต่อไปอันนี้ อะไรวะ นายมั่นปืนยาวอันนี้ซ่องต้นแม้เลย บอลมีหัวแล้วเพิ่งยุบ อ้อยข้อที่100นายมั่นปืนยาว ซ่องต้นก็เท่ากับต้นละ50 บาทนั่นแหละ นายมั่นปืนยาวบอลยุบมีหัวจะไม่ได้ผ้านายมั่นเนี่ย นายมั่นปืนยาว100 บาท นี่นายมั่นปืนยาว มีซ่องต้นบอลหัวนะจ๊ะ ยุบ อึบพึ่งโพ ใส่กระถางก่อน อึบและต้นสุดท้ายห้องยกมี1ต้น ห้องยกแดงเจ๊ดเลยบอลมีหัวนะจ๊ะไม่ใช่ชิ้นผ้านะ ห้องยกนี้ข้อ70 บาท ห้องยก ห้องยก70 บาท วันนี้อากาศแบบโหขมุกขมัวมันจะเป็นไข้ ห้องยก70 บาท เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันพี่ป้านาอาประมาณนี้เลยเนาะ นี่ ใครคนไหนสนใจสามารถสั่งป้าอ้อยได้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องกังวล เราจะจัดส่ง ให้พร้อมๆกันบางทีป้าอ้อยอาจจะจัดส่งช้านิดนึงเพื่อรอให้มาได้แบบ4 หลัง5 หลังแล้วก็จะแพ็คทีเดียวจะแพ็คแบบทุกวันไม่ได้เพราะว่าไปรษณีย์อ่ะ3 หลัง2 หลังที่นี้เขาจะไม่มารับแล้วนะ เขาต้องให้ป้าอ้อยไปส่งเองป้าอ้อยก็เลยบางทีต้องรอให้ได้5 ถึง 6 หลังนะจ๊ะ ซึ่งจะแพ็คไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นพี่ป้านาอาไม่ต้องกังวลเนาะพอป้าอ้อยครบตอนไหนก็ เดี๋ยวป้าอ้อยก็ส่งให้นะจ๊ะอาจจะจัดเป็นรอบๆนั่นแหละพอครบป้าอ้อยก็แพ็ค เอาละจ๊ะสุดท้ายนี้ ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณลูกค้าใหม่ ขอบคุณเพื่อนใหม่ ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคน ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า